สวัสดีนะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปการจบการศึกษาของคุณ มันบุ หรือก็คือ สาวม้าผู้ชอบกินเนื้อมากกว่าผัก นะครับ เราจะไปดู คลิปวิดีโอของเขากัน
ไม่อยากพูดงี้เลย แต่ว่า เวลาผ่านไปเร็วเนาะ รู้ตัวอีกทีก็ชั่วโมงครึ่งแล้ว <laughs> หนูไม่อยากพูดคำนี้เลยอะ แต่ว่า คงจะได้เวลาที่ แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงเวลาที่ ต้อง แยกกันแล้วเนาะ เร็วมากๆเลยใช่ ผมจะทำคลิปขอบคุณมันหมูเพิ่มดีกว่าจะพูดแบบตั้งแต่เรื่องไว้ครบ3 ปี <laughs> ขอบคุณนะคะ
นั่นแหละครับ คลิปทั้งหมดตอนที่คุณมันบุจบการศึกษา ตอนผม มาไลฟ์คุณมันบุครั้งแรก เป็นไลฟ์ของคุณมันบุ ครั้งเดียวที่จุดไฟให้ผมมีกำลังใจในการตัดงานตัดต่อคลิป และงานอื่นๆ ผมก็จะคิดถึงคุณมันบุตลอดไป ตลอดไปนะครับ และ จะดูคลิปย้อนหลังและจะดูผลงานคุณมันบุในทวิตไปยาวๆ ตลอด3 ปีนี้ก็ผ่านไปไวมาก ตอนผมเห็นคุณมันบุประกาศครั้งแรกผมร้องไห้มากเลย ผมไม่เคยคาดคิดว่าคุณมันบุจะจบการศึกษาในเวลาแบบนี้ มันทำให้ผมหมดกำลังใจไปครึ่งหนึ่งเลย แต่ ผมก็อยากจะติดตามผลงานของคุณมันบุในทวิตต่อไป ไม่ว่าผลงานของคุณมันบุจะเป็นยังไง ผมก็จะติดตามต่อไป แต่ถ้าคุณมันบุว่าการขอบคุณมันบุมีวิธีนี้ ผมจะทำกับช่องอื่นไหม มีโอกาสจะทำกับช่องอื่น แต่ผมก็ต้องอยู่ในนั้นด้วย ต้องขออนุญาตเขาก่อน แต่ขอสำหรับคุณมันบุเนี่ย ตลอด3 ปีนี้ผมขอขอบคุณมากนะครับ ที่ทำคอนเทนต์เกม วาดรูปกับ ต่างๆนานาให้พวกเราดูมาตลอดระยะเวลา3 ปีนี้ สนุกมากครับ และขอให้คุณมันบุ ตามเส้นทางความฝันของตัวเอง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณมันบุ ฝ่าฟันมันไปได้ ผมเลยคิดว่าคุณมันบุ ต้องฝ่าฟันมันไปได้แล้ว แต่ระยะเวลา3 ปีมัน ผ่านไปไวมาก ตอนนี้บทที่สคริปต์ที่ควรจะเขียนไว้ก็ไม่ได้เขียน เพราะมัน ไม่ได้เตรียมไว้ มันทำมาจากใจผมจริง ขอบคุณนะครับ คุณบัมบู และขอขอบคุณที่คุณบัมบูมาดูคลิปนี้ จากความใจกับเพื่อนของผม แล้วเราจะได้พบกันใหม่นะครับคุณบัมบู ขอให้โชคดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคุณบัมบู จากหมาป่าเพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับคุณบัมบู ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย